สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Teamb บริษัท Isuzu Auto Center นะคะ วันนี้อ้อมอยู่กับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ออโต้นะคะ สีบรอนซ์เงิน ตัวนี้ราคารถอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ โปรเรามีมากมายเลยนะคะ นอกจากโปรดาวน์ต่ำแล้วนะคะ เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดสำหรับผู้มีรายได้ประจำนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะคะ ลูกค้าที่เป็นอาชีพทั่วไป ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ มีนานถึง เก้าสิบหก งวดด้วย หรือจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เราก็ยังมีให้อยู่นะคะ ห้าพัน บาท ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะของ Isuzu Auto Center สามหมื่น บาทนะคะ ที่สำคัญลูกค้าถ้ามีรถ Isuzu อยู่แล้วภายในครอบครัวมาซื้อเพิ่ม ถ้าเป็นกระบะเราจะให้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจแคมเปญตัวไหนนะคะ ทักมาในเพจอ้อมได้เลยนะคะ พร้อมกับเบอร์โทร ถ้าไม่สะดวกมานะคะ สนใจเงื่อนไขแคมเปญเนี่ย เราจองผ่านออนไลน์ก็ได้ค่ะ ง่ายสุดโดยการโอนเข้าบัญชีบริษัท Isuzu Auto Center นะคะ ไฟแนนซ์บริการให้ถึงบ้านนะคะ พร้อมกับส่งรถด้วย มั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ ยังไงทักกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ